นะ ผมดาบเจริญเลือดเอื้อตำแหน่งผู้บังคับหมู่ ประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา มีหน้าที่เก็บรักษาของกลางประจำสถานี แค่นี้
ค่ะแล้วสำหรับ ขั้นตอนการทำงานของอานี่คือเป็นยังไงบ้างอะ
คือขั้นตอนครั้งแรกก็ สมมติว่าของกลางในคดีอาญาร้อยเวรก็ ตรวจยึด พอร้อยเวรตรวจยึดเสร็จเราก็มาลงสมุดคุม แล้วก็เก็บ ถ้าเป็นของกลางคดีอาญาที่ต้องส่งตรวจพิสูจน์เราก็ต้องส่งตรวจพิสูจน์ อย่างพวกเช่นพวกยาเสพติด พวกอาวุธปืนนี่เราต้องส่งตรวจ พวกตรวจ DNA ก็ส่งตรวจ พิสูจน์
แล้วของกลางนี่จะเก็บไว้ที่ไหนอะคะ
มันมีห้องเก็บ แล้วพวกรถเก็บอยู่ในคอก
อ๋อค่ะ
ถ้าพวกยาเสพติด เราก็ส่งตรวจพิสูจน์แล้วก็หมดไปกับตรวจพิสูจน์หรือไม่ส่วนที่เหลือ ก็ส่งอย.
ก็คือด้านบนก็จะมีห้องเก็บ
มีห้องเก็บอาวุธปืนเก็บคอมพิวเตอร์พวกของกลางต่างๆเก็บรถ
อีกห้องหนึ่ง ด้านหลังก็จะเป็น ที่เก็บรถ
ครับ
ที่จับมาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือไม่ว่าคดีเล็กคดีใหญ่ที่ว่าเกี่ยวกับจับมอเตอร์ไซค์แต่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือรถซิ่ง
ก็คือของกลางก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ก็คือเป็นหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มีตัวอย่างกัน
ไปดูตัวอย่างใช่ไหม
ไปดูตัวอย่าง
หนึ่งที่มีผู้ที่
คือรับมาปั๊บของไหนที่ส่งตรวจก็ต้องตรวจ
อ๋อค่ะ
ส่งตรวจ
มันจะเกี่ยวกับการตรวจสอบลายนิ้วมืออะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
ลายนิ้วมือ ไม่ของที่ส่งตรวจเราก็ส่งไปตามสถานที่อย่างพวกยาบ้า เราก็ส่ง พวกนี้ยาบ้า
เจ๊ของแท้เลยจ้ะ
มาดูของแท้เลย
เขียวๆนิดนึง
ยาบ้า
เหมือนกันนะ
มันแต่มันจะแรงกว่าตรงนี้สีชมพู
สุกคอกอันไหนที่เขาพูดกันน่ะนะพี่
อันนี้ไปจับได้จากเรือนจำ
เป็นจำ
ใส่ในกระป๋องแป้ง
อ๋อ
แล้วก็ส่งทางพัสดุส่งให้ผู้ต้องหาในเรือนจำ
เวลาเขาไปเยี่ยมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ก็ส่งทางพัสดุ
อ๋อ
ส่งเข้าไปในเรือนจำเลย
แล้วผู้ที่ถูกจับนี่ก็ต้องติดต่ออีก ตามมา
มันดู
เหมือนถ้าเป็นคดีแบบนี้นี่ถ้าเกิดว่าประมาณจำนวนเม็ดเท่านี้นี่กี่คดีความกี่ปีได้คะ
ก็แล้วแต่ อยู่ที่ว่าข้อหาครอบครองหรือว่าข้อหาจำหน่าย จำหน่ายก็ทำงาน
ว่า
ตัวอย่างของที่เยอะ
ไว้
นี่ก็เรียกว่าบ้องกัญชา บ้องกัญชา
มันบุหรี่ถ้ามันสูบยังไงอะ
ชา
กินบุหรี่
นี่ในสงขลานี่มีด้วยเหรอพี่
ดูไหม
ไป
มันดูดทางไหนอะ
ผมก็ไม่รู้พี่ มีไพ่อะไรเนี่ยศูนย์
ให้ดู
มีทุกอย่างเลยนะกระสุนด้วยเหรอคะ
นี่ส่วนน้อย
กระสุนมัน
นี่ส่วนน้อยนะ
นี่เป็นกระสุนนะคะของกลางที่ได้มาส่วนนี้นะคะเป็น
บอกมันช้า
อุปกรณ์ในการเสพกัญชานะคะจับได้มา
เป็นของกลางอ่ะตั้ง ก็ไปสูบ
อันนี้ใช้แล้วเนี่ย
อยากได้อย่างนี้
เอาไปจะเอาไปทำไมคะ
ตอนนี้ดูของจริงของเราให้ดูของจริง
อันนี้เป็นอาวุธปืนนะคะ
ขอจับหน่อยได้ไหม
ที่ได้จากการ
นะ
ขอจับหน่อยว่ามันหนักไหม มีกระสุนไหม
ค่ะ
มี
เนาะ
ค่ะ อันนี้
นี่คือของกลางเหรอคะ
คือ ของกลางเหมือนกันนะคะค่ะ ฮะ
ไม่หนักจัง
ไม่คุณจะบางทีไม่เคยจำเลยในชีวิต ไว้ตายเนี่ยอีถือหลอดอันนี้มันนี่
มาเสียมันปืนอัดลมเลย
ใช่
เหมือนปืนปลอมเลยนี่เขาเรียกอะไรอะคะคืออะไร
เล่นไพ่ไหมเดี๋ยว เล่นไพ่
รุ่นอะไรอะ
เล่นไพ่ไหม
นี่เหรอ
ดูหมออย่างเดียวไหมคะ
ไม่เล่นไพ่เอาไปของกลาง
นี่ตีแท้9 มิล 9 มม
เรื่องนี้ถ้าเกิดมันดีด
ค่ะมึงทำหน้ากลัว
มันไม่มีเท้าก็มันกินได้
อยู่ที่ มือเรากำแน่นหรือเปล่าอยู่ที่
อ๋อ
มือ
เห็นบางทีก็ที่ดูเขายิงปืนบอกมันดีดอะไร
ไปจองไม่กินนะไป
ผมอยู่ในกอก
เงี้ย
ขอให้กินตรง
เอาไหมต้มดูไหมต้ม
ไม่ใบกระท่อมเหรอคะ
ดูค่ะ
ใบกระท่อม
ที่เขาทำน้ำกระท่อมที่ออกข่าวเยอะๆช่วงนี้อะค่ะ
ขอดูหน่อย
แต่น้ำก็เลี้ยงตรงหัวใจนั่นนะ
มา
ว่ามาจากเรื่องน้ำ
ใบที่สดก็มีที่แห้งก็มีที่เป็นน้ำก็มี
ฉันไม่ กลัว
เคยออกข่าวที่เรื่อง
ไม่ใช่กระสุนละ
จอที่เขากินกันใช่ไหมคะขอทานได้ไหม
ขอไม่ได้ แล้วก็
อะไรอีก
นี่ก็เป็นของกลางทั้งหมดนะคะที่เป็นตัวอย่างของกลางนะคะที่ได้จากการไปจับคดีต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนลูกกระสุน
อะไรอะ
ไพ่
ยาบ้า
อันนี้เป็นอะไรอะยาไอซ์เหรออะไร
อะไรอะ
ไม่รู้ ไม่เคยเห็นไม่เคยพบ
นี่คืออะไรอะคะอะไรอะคะ มีน้ำด้วย ไหนดูดิที่เขาสูบไอไหมอะ
ยาไอซ์มาอ่ะพี่บันนี้
ที่เขาสูบไอไหม4 คูณ 100ไหมอะ
หรือย้าย
อ๋อไหนตั้งดิถ่ายดิเอาให้เพื่อนๆได้รู้จัก
แล้ว มันดูดยังไงนี่
อันนี้เป็นที่ดูดยาไอซ์นะคะ
เอ้า
ที่ใช้กันปัจจุบัน
อะไรอยู่นะ
อันนี้ก็
เขาชอบประดิษฐ์กันจริง
นี่เป็นนี่เจอในสงขลาค่ะจับคดีได้ในสงขลาค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมี
นะมาโต๊ะกับเจอ
ตามก่อน นี่เขาดูดตรงไหนเขาดูดตรงไหน
ส่วนมากที่ถูกจับนี่จะเป็นนักศึกษาไหมคะพี่เป็นเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ไหม
เขาดูดตรงไหน
เยอะมากเลย
เขาดูดตรงไหนอะคะ
ไม่รู้
ใช้ยังไงอะนี่
ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
เขาไปจับมาอย่างเดียวป่ะ
หรือว่าตอนนั้นดูขวดน้ำหอมเนี่ยนะ ขวดซอส ขวดน้ำหอม
ช่างทำนะ เป็นเกล็ดเป็นท่อนอ๋อค่ะ
เมนทอน มันติดคล้ายๆเมนทอนอ่ะ
เขาใส่น้ำ
มันน่าจะไม่ใช่น่าจะลมควัน
อันนี้มันลมควันได้ด้วยเหรอคะมันพลาสติกนี่
มันเหมือนกับมันมานอกควันไปอยู่ข้างในไม่หรอจะจุดไฟตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่เคยพบ
นี่อุปกรณ์ของมัน อ๋ออยู่อย่างนี้
อ๋อ
นี่อุปกรณ์มันนั้น มันน่าจะอยู่นี้ใส่ในนี้แล้วก็ ให้เป็นควันแล้วก็ดูดทางนี้ น่าจะ
อ๋อเหมือนปะอังกะอะไรอังกะลูอะไรอะไรเนี่ย
น่าจะ ต้องใส่เข้าไปในนี้
อ๋อบาลากูใช่ไหม
ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เผา เพราะมันมีเล็กๆด้วย
อืม
เผาแล้วก็ น่าจะ
ไฟแช็กนี่ก็เป็นของกลางค่ะ
อ๋อมันขึ้นมา
ควันขึ้นมา
ไม่ใส่น้ำ อ๋อแล้ว อันนี้ก็ใส่ในรูนี้
มันน่าจะ ใส่ตรงนี้
ราคาของยาไอนี่จะแพงกว่ายาบ้าไหมพี่
แพงกว่า
แพงกว่า
แพงกว่าหลายเท่าตัว
เอาให้มีตัวยวง
ใช่ละ
อะไรจะกระต้มเหรอจะดูกระต้มเหรอ
เสียงเหรอคะ
นี่เห็นมาที่นี่ได้หมดทุกอย่างเลย
นั่นเขียง
ไปทำอะไร
สำหรับงานกัญชา
ดูกัน
มีมีดกันมีของกลางเป็นมีดด้วย
นี่ก็มี เดียวกันต้มไหม
พี่ทำไมมันหอมอ่ะ มันหอม หอม
เดียวกันต้มไหม
มันหอมเหมือนในนั้นเลยดินน้ำมันนั่นนะ
จะพูดไหม
อันนี้รูปอะไรกัน
ถ่ายเป็นรูปไหม
รูปอะไร ผมพกแว่งโลกัน
กล้องไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกล้องมาโบเบลกล้องมันถ่ายเป็นรูปอะไรอยู่ในกระเป๋าไอ้ฝนนะ กระเป๋าไอ้ฝน
นี่เราพิกมานี่ล่ะ
ก็เหลือออกกัญชา
ตามหน่อย
ได้ไหม
ครับ นี่เดี๋ยว